ข้อ 3 กำหนดให้ f(x) เท่ากับ x ยกกำลัง3บวก1เมื่อ x เท่ากับ 3 และ 10 เมื่อ x ไม่เท่ากับ 3 แล้วฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ 3 หรือไม่ หา f 3ก่อนนะคะ แทน 3 ลงไปใน x เท่ากับ 3 ยกกำลัง3บวก1เท่ากับ 3 ยกกำลัง3เท่ากับ 27 บวก1เท่ากับ 28 จากนั้นหาลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ 3 นะคะ ใช้สมการที่ 2 ค่ะ เท่ากับ 10 เมื่อหาทั้ง fa และลิมิตเสร็จแล้วเอามาเปรียบเทียบกันค่ะ fa มีค่าเท่ากับ 28 ลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ 3 มีค่าเท่ากับ 10 ดังนั้นเป็นฟังก์ชันที่ไม่ต่อเนื่องที่ x เท่ากับ 3